อันนี้ เอ็นแก้วครับนี่ อันนี้จะสั่งจากร้านใต้ครับร้านเคยใต้บ้านฟังแดงเนื้อสดล่ะครับหรือบอกไข่มันหอพี่น้อง สามสิบกีบหรือว่าผ้าคีริ้วล่ะครับ
ผ้าเช็ดหน้านายอำเภอว่าซั่น
ไหว ทั้งหอมทั้งโหนพี่น้องเอ้ย
สามสิบกีบละลายในปากแล้ว
แก้วขม เออพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากิน ต้มเนื้อกับแจ่วขมๆนี่
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ เอา
สวัสดีครับพี่น้องครับ แหล่งนี้พ่อน้อยซอยเดิม
เบิ่งคือได้ใส่หมวกเท่
<laughs> ลูกสาวซื้อหมกมาเพิ่มใหม่ครับเสือลองเบิ่งกันนะทำเสือดีบ่
อื้อฮือ
อันนี้ เป็น เอ็นแก้วครับนี่ อันนี้จะสั่งจากร้านใต้ครับร้านเคยใต้บ้านฟังแดงเนื้อสดล่ะครับ อันนี้เป็นชุดเครื่องในครับ จะมีดอกจอกมี สามสิบกีบหรือว่าผ้าคีริ้วครับ อันนี้เป็นขั้นแท่หน้าครับ
อื้อฮือ
นี่ตับหวานครับ
แล้วใส่นึกว่าม้าม
มื้อนี้ ฮะมีแม่นม้ามได้ลูกตับหวาน
อื้อฮือ
ตับล้วนๆเลยสองตับ
แต่ว่าตับนี่บ่ บ่ต้องต้มเดะค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวทรายสิเฮ็ดตับหวานให้เลย
โอ้ห่วยพ่อ มีกิน มีกินดิบเด้ตับมัน
แม่น แต่หมายถึงว่าเฮ็ดตับหวานเอาไปรวน แค่ลวก เพราะว่าถ้าต้มแล้วมัน <tsk> มันเสียรสชาติตับ
โอ้เอาเอาเอาได้ได้ได้คันว่าสหันต้องแยกไว้เนาะ
พ่อต้องเฮ็ดแยกไว้ให้ทรายเด้อ จ้ะ
มื้อนี้ละต้มขมครับพี่น้องต้มขมแล้วก็ เอ็ดเจียวขมมา จุมาจุ่มอีกจักหน่อยมาจิ้มแซ่บๆถ้ามากินนำกันเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ละฟักละซอยซะก่อนเด้อเสือหมอเอายางออกก่อนแก้วจะถงลงยา
หลืบมันมันเนาะ
แม่นเอาไขมันมันออกก่อนได้หรอ เวลาเอาไปต้มจะไม่ค่อยเป็นไข
<laughs> มีทรายเฮ็ดตอนหนึ่งทรายบ่ได้เอาออกครับ เบิ่งไว้เด้อค่ะ เทคนิคเล็กเล็กน้อยน้อยแต่ว่ามันสิช่วยให้เรากินแซ่บหลายขึ้น
อันนี้มีมันมันเด้อครับพี่น้องเป็นไขมันครับ มันกับไข่นี่มีคือเดียวเด้ ไข่มันจะเป็นคล้ายๆเป็นแป้งเนาะ เวลาหม้อเย็นแล้วมันเป็นแป้งฟูมันถึง ขันมันกับน้ำเริ่มยุบๆน่ากิน
แต่มันก็บ่มีประโยชน์ต่อร่างกายคือกันนั่นล่ะ <laughs>
<laughs> โอ้ยตะเก้าจี้กินข้าวๆฮ้อนๆก็คักได้ไข่
อันนี้เป็นส่วนสามสิบกีบจ้ะ
หรือบอกไข่มันออกพี่น้อง สามสิบกีบหรือว่าผ้าคีริ้วเหรอครับโอ้เพิ่นล้างขี้มีร้อนไปเลยต้น โอ้ หมกสารอันนี้หามาหึงแล้วได้พี่น้อง พอดีลูกสาวไปเห็นในตลาด
รีวิวหมดค่ะ เขียนชื่อไว้เรียบร้อย <laughs> มีดอกดอกด้วยจ้ะ อันอิหยังภาคเหนือเขาเอิ้นผ้าเช็ดหน้านายอำเภอว่าซั้น
ห่วย
อู้ มันว่าจั่งซั้นอีหลีเด้อ
ปานนั่นบ่ลูกโอ้โหคือซื้อมน
เพิ่นมาเม้นบอกทรายในกฐินน้อยแหม
ต้มสุกแล้วมันแซ่บแท้เด้ครับพี่น้องนี่นะ จุแจ่วขมๆนี่โอ้ยสุดยอด
คือคันเลาจื่อได้ก็สิเว้าทักทายเลาอยู่ อันนี้ส่วนเอ็นแก้วเด้อจ้ะพ่อค้าบอกว่า
เอ็นแก้วครับพี่น้อง เวลามันสุกมันหดเข้ามามันเป็นเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่ภายในเอ้าก็แปลกอยู่เด้เนาะ
อือ เป็นใสใสอยู่ข้างในค่ะ
พอน้อยย่างลองเบิ่งมื้อเช้าเนาะโอ้ยยำมีอย่าหาดพี่น้องเอ้ยหอยมันนี่แม่นตัวนี่ซั่นเนาะ มันต้องต้มว่ะอันนี้ซั่นเนาะ
หรือว่ามันบ่แม่นเอ็นแก้วพี่น้องก็เม้นบอกแหน่เด้อจ้ะ <laughs> คือ
นี่ก็ผู้เพิ่นมาขายเพิ่นก็ว่าเอ็นแก้วอ่ะ
แม่นคือทรายน่ะสั่งว่าเนื้อเอ็นแก้ว
น่าจะแม่นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็เอาอันนี้มาให้ อ้ายต่าย อ้ายต่ายเอามาให้ <laughs> อ่า เดี๋ยวให้พ่อหั่นจักคราวก่อนเด้อค่ะ รวมทั้งหมดนี่คือเครื่องในโลหนึ่งแล้วก็เอ็นแก้วโลหนึ่งจ้า มื้อนี้
หลานหลานเคยตายจัดเถอะ
จัดหนัก สองโลเน้นเน้น <laughs>
ยาแดงมึงมึงมึงยายปังเราเอายาแดง
ซอยจุตับหวานอย่างละคักอยู่เด้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ละต้มครับต้มกิน กับแจ่วขมต้มขมแซ่บๆ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นตับหวานได้คือกัน
บายเอากอดกอดกอดเออ บาย
โอ้ยเบิ่งเหลียวยิ้มใส่กล่อง
รถดำหมอวะ
สวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีครับ
มีด
นี่ตะไคร่นะครับผม
ใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ
ลงมาเลยครับ
ตามด้วยเนื้อเลยค่ะคุณพ่อ
เอาเนื้อลงแล้วได้พี่น้องบาด
น้ำเดือดแล้ว
มีแต่แนวปิตาแซ่บเด้อมื้อนี้
ต้มเลยค่ะ ต้มจนเปื่อย
เอ็นแก้ว ไป
เมนูเผลอไส้ไหม
ต้มจุแจ่วขมจ้ะ ต้มเครื่องในเอ็นแก้ว
โอ้ต้มเปื่อยๆบ่ครับไส้
แม่นค่ะ แล้วก็สิลวกตับหวานให้
ต้มคือยามงานแต่งนะลูก
ครับ
เปื่อยๆแซ่บๆหอมๆมีต้องเครื่องปรุงมากมาย
เอาเกลือบ่ครับพ่อ
แบบโบราณบ้าน
นี่เด้ไอ้ตำอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อพอใส่เกลือแล้วบ่ครับ
ๆย่างได้ลูก
ยังจ้ะ
เพิ่งเสิร์ฟแต่น้ำเปล่าไว้
ตำมาใส่เด้อล่ะ
เอาเดี๋ยวให้พ่อนะ
<laughs> เอ้า เดี๋ยวพ่อสิบอกด้วยนะ
เออตำเสิร์ฟเลยลูก ซ้อนสด
สอนสูตร
เออ ตัดไปเลยซ้อนสดมีต้องยานเค็ม
ส่วนผสมในการต้มมี
เออพุ่นแหละลูกปั๊บนั่นแหละหมดเลยลูกนั่นแหละพอละลูกมัน
แค่ตะไคร้เกลือแล้วก็ผงชูรสค่ะ ผงชูรสก็สวดได้จ้ะ
ได้อันนี้อันนี้ ถนัด
มื้อนี้ใส่เป็นตากล้องเด้อค่ะ วินหัวนิดหน่อย อืมค่ะ
อีกป่ะครับ
พอแล้วค่ะ พอแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเค เอาฝามาปิดเด้อค่ะ
ได้เลยครับ ฟ้าหมอ
นั่นล่ะค่ะ พอดีบ่
พอดีครับ
โอเคค่ะ
เมฆ
ใส่ไฟประมาณกลางๆสิค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเลย
กับชิ้นหน่อยอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีอีกครั้งเด้อค่ะ
นี่อาร์เซนอล
<laughs> สิมาเก็บผักค่ะ ไปใส่แจ่วใส่น้ำซุป มึงนะคะผักชีแบบหนามากเลย
โอ้
ว้ายอะไรเนี่ย หนอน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 
กระมังนี่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มันยังไส้หนูบ่ครับ
หนอนน่ะ เดี๋ยวมันจะกินไอ้เนี่ย มันสิมากินผัก
แม่ปางเลาปลูกนี่งามคักอีหลีเด้อครับ ผักชีหอมนี่
โอ้ยแต่บ่สู้พอเสี่ยง
<laughs>
<laughs> บอกเลย
อันนี้แพงเด้อครับนี่ เห็นใจว่าอยู่ในห้างกิโลละสามร้อยบ่ครับ
สามร้อยสี่สิบบาท
เดี๋ยวนี้มันลงมันราคาลงไปครับ
ลงแล้วค่ะลงแล้ว เพราะว่าคนปลูกกินเองได้
อ๋อ อันนี้เราก็ปลูกกินเองเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าส่วนมากผักมันสิปลูกงามเฉพาะหน้าหนาวนะ
หน้าหนาว
จ้ะ
ก็คือหน้าแบบนี้บ่ครับ
แม่นค่ะ อากาศเย็นเย็นเนาะ หน้าร้อนปลูกบ่ค่อยงามค่ะ หรือว่าปลูกบ่งามเองก็บ่รู้ มีอยู่สองกรณี แล้วก็สิเอาต้นหอม
บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอกครับ
แต่ว่าทรายทรงคือสิเป็นหวัด
แต่ว่าก็ต้องเซฟเจ้าของด้วยการใส่เสื้อกันหนาวไว้
อั่น ไล่มื้อสิ อั่น แฮ่งใกล้ไปฉีดวัคซีนแฮ่งเป็นนั่นเป็นนี่
กฐินน้อยสิได้ไปฉีดวัคซีนแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อครับ
เทิงเป็นคือจั่ง เทิงสิเป็นหวัดเทิงสิเป็นเมน
<laughs> ตั้มนี่เราไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาพี่น้องเอ้ยไข้ครับ
<laughs> ทรายอาจจะบ่เป็นหยังก็ได้ ทรายแข็งแรง
ไปสิเลยลูก
ข้อยสิไปข้างกระทะ
เดี๋ยวเรามาซิมเฮ้อส่วนดอกโอ้
ถ้าข้างกระทะก็เอาหมอตัวลูก
ฮะ
เอาหมอ
สองเอ่อ
ระวังเด้อลูกน้ำฮ้อน
ชั่วโมงกว่าผ่านไปครับผม
โอ้ยว่ามันเหล่าชั่วโมงนึงเปื่อยมีแม่นเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เป็นสองชั่วโมง
คันเสียความไม่เงี้ยปางบอกมันแล้ว
สองชั่วโมงเด้อ
ลุกขึ้นมา
แล้ว ไม่เงี้ยปางบอกให้เฮ็ดแตะบ่ายสาม
เอาตอนนี้เลยบ่ลูก
อืมกินได้บ่เนาะ
ใหญ่จังหน่อย เพราะว่ามันได้การแล้วเอาเบิ่งวางยาตอนนึง วันนี้เราให้ลองสามสิบกีบก่อนเด้อ น่ะเป็นละเอ็นแก้วแบบนี้ป่ะดังกดกด
อืมเสียงหย่ำครับ
ตัวนี้นำ อันนี้สามสิบกีบ
อืม
สองชั่วโมงได้อยู่เด้อพ่อเนาะ <laughs>
เดี๋ยวพ่อละซิมน้ำมันเด้อบัด
หามพริกเก็บเนี่ยพอแน่นอน อืมหอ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 มอืม
เป่าไหมล่ะ
เป็นไหนยาย
โอ้ เป่าก็มีได้บัน
หอมบ่บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้
เอาเข้าปากก็บ่ได้พอยำอยู่
คันมันมาเกี่ยวก็ได้ถือว่าเปื่อย
โอ้ยเลยยังแสบออกก็ดอน้ำมันก็ได้
อืม
ทั้งหอมทั้งโนพี่น้องเอ้ย
มันครับผม
สามสิบกีบละลายในปากแล้ว
ต้มจุแจ่วขมครับผม
โอ้ขนาดลืมเอาไขมันออกก็ยังมีมันแน่อยู่เด้พี่น้อง เป็นธรรมดามันยังแสบ
ครับขนาด
ปงหม้อได้บาดนี่เนี่ยอันอันนั้นน่ะโละเสือเลย
นี่ครับเช็คเพียก่อนครับผม
ขมแท้แน่นอนครับ
เพียจะไม่ได้หลายครับแต่ว่าคุณภาพครับ
เพิ่น เพิ่นมีได้ผสมผสานน้ำเลยเด่น ของแท้เลย
อันนี้จากบ้านกุดฟังแดงครับผม
น้ำร้านเคยตายซื้อน้ำเพิ่นสองสามเธอแล้วล่ะโอ้ยประทับใจเพขมทุกรอบเที่ยวนี้ก็ละคือเก่าละคุณนะเบิ่งเอาโลดครับ
อื้อหือ
สีน้ำ
คนๆเลยตัวนี้พ่อของแท้ตัวนี้พ่อ
แม่น
นี่อะครับโอ้ยอยากได้แบบนี้แหละ พ่อพ่อจะเอาน้ำผสมจะน้อยไหมครับหรือว่าจะ
แม่นลูกน้ำบีพร้อมละบีสำเร็จเฮา
อ๋อ ครับ เอาบีผสมเข้าไปแล้วก็น้ำเติมจะน้อยเนาะครับเนาะ
มา
หน่อย
นี่ โอ้เกือบเบิดโกดว่ะไปซื้อใหม่เลย
เติม เติมบีแล้วพีเติมบีสำเร็จลงไปหลายครับผม
อ่ะป่านนี้เราไปค้างแล้วเด้อพี่น้อง
จะพออะไรเฮ็ดกับข้าวโดน
โอ้โห มือต้องพากันซิมต้องว่าสองรอบสามรอบนี่ใส่
นี่ค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดแบบ
บ่ทันได้ส บ่ได้สเปคพอละ
ลวกตับหวานค่ะ
<laughs> ต้มสองชั่วโมง
คันบ่
ตอนนี้ ต้มเหลือจะหกหกโมงครับผม
คันบ่เปื่อยก็สิตีเลาอีกแล้วเนาะ
แมวปางบางดังเดียวออกมาบอก
มันเขาบอกมาแต่ว่าบ่เปื่อย
เอาแบบตับหวานอะ
อ๋อนี่คือตับหัวใจ
ค่ะ
แต่หนูต้องน้ำตำแน่บ่ค่อยชัด
บ่เลยค่ะนี่เป็นตับหวาน
อ๋อนี่ดีนะนาย
จ้ะ
ที่ตับหลายปานนี้เลยติ
เลือกตับเยอะมาก
โอ้
เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปเนาะ
พอแล้วนะครับพอแล้วครับแต่ว่าไส้สิกินมันบ่ได้เด้เอาอีกจักหน่อยบ่
เอ้ามันก็สิคาน้ำร้อน
โอเคโอเค ตับนี่ก็ โอ้ยว่าตับผมบ่กล้ากินดิบปานใดครับ สุกบ่
ข้าวหวานหวาน
อืมจัดไป
ก็ขอเจ้า
อ่าครับพี่น้อง
ไปจุดนี้บ่ได้แล้วเด้อ
แจ่วขมครับผม
แจ่วโคเข้าโคคือเก่าละครับพี่น้อง ผงชูรสน้ำปลาเข้าไปนี่โอ้ยแซ่บเลยละบาดเนี่ย
เพียไหม สีนี่แบบ เบิ่งเบิ่งน้ำเพียครับผม กินสุกจักหน่อยครับเพราะว่ามันจั่งสิสำบายท้องครับ บางเที่ยกินบ่สุกแล้วโอ้มันมีความคาวจักหน่อย แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักล่ะวะครับ บางคนเพิ่นนี่ก็บ่ต้องใส่น้ำร้อน บางคนนี่ก็ อันนี้จักหน่อยหนึ่ง
สิเผ็ดๆจังหน่อยเนาะจิบจับ โอ้ไอไปหน่อยนึงเสียงไม่ดีเลยพี่น้องแมงดา
<laughs> กินมันแล้วแหดคอพอดีครับพ่อ
แม่น
มีความมันของ
สดน้ำน้อยๆต่ำคอตึก
ก็บอกว่ามีทางยาง
<laughs>
ย่างไปซ้ายยาย
ตอนนี้คืออาการโมโหหิว
มันก็เปิดตู้ว่าอะไรนั่นตัว
ที่ตอนเบิ่งแหน่มาอยู่บ่เห็น
เพราะว่าเสิร์ฟบีสำเร็จหลายเสิร์ฟน้ำปลาหลายจังหน่อยครับพี่น้อง
อืม คันซุมว่าเราใส่ไปแล้วมันมันออกเค็มนี่เราก็เอาบีมาเติมแม่นบ่ครับพ่อ
ได้ลูก
อืม
ถ้ามันเค็มเฮาก็บีมาตัดอีกแซ่บอีกคือเก่า
อ๋อ ป๊าดโถ แจ่วรอบนี้คือสิ
เสิร์ฟหอมกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็หอมไม่ เอฟ ซี เพิ่นมาจากพุ่นเด้อครับอย่างซุ่มน้อยเพิ่นละคุณพ่อกับหลานชายเพิ่น
ตำออกมานึกว่าแต่เป็นคนมาซื้อของ
เพิ่น เพิ่นมาส่งหอมแถวสมเด็จแถวมื้อนี้แหละเพิ่นก็เลยแวะเอามาเออพอน้อยกินเพิ่นเบิ่งคลิปประจำเพิ่นว่า
ครับ อ๋อ ขอบคุณหลายเด้อครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อเอ้ยให้เจริญเจริญรุ่งเรือง
จาก จากย่างซุมน้อย
สุคนละถึงหลานเพิ่น
พู้นน่ะ แจ่วเหนียวๆเลยนี่
เพิ่นได้มาเฮอบักหลายได้ลูกจักสิบโลพุ่นละ
ป๊าดอีหลีบ่ครับ
แม่นนี่เด้แขนไว้นี่อะเนี่ยอยู่นี่ <laughs> ถึงโหนแล้วก็อยู่กัน กับกระจาดพุ่นอีกได้ตั้งหลายเด้เพิ่นเอามาฝากลองมากันนะ
นี่ครับได้ตับ มาครับ
ตะวัน
เอาโยนลงมานี่จะตอนกันนะลูกนั่นแล้วโยนปุ่ม
เชิญค่ะ
โยนปุ่ม <laughs>
ปวดหัวปวดประสาท
ซิมตับหวานได้ก่อนพี่น้อง
อันนี้ใส่
น่ะมาล่ะดารารับเชิญ
อืม
แต่ว่าขมแซ่บเลยเด้อครับพ่อ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ได้การได้หอม เพลี้ยไหมครับได้การเลย
ตักต้มเลยลูกมันได้กัน
สุกไปไหม
สุกเลยย่างคักเลย
ขอพื้นที่ซะก่อนเด้อ
มา
เจ้าทำกินหรือกิน
ใสดีแต่ว่าใส่
แยกน้ำแยกตอนก่อนค่ะ
เบิ่งแหน่ครับ ต้มจนได้ที่จนมันแบบ
อยากเฮ็ดทานบ่
พู้นน่ะ
จนใสอ่ะ
อืมรถไม่กินของอย่างตอนนี้ หลายงานกับ
<laughs> ต้มไปนั่งเว้ากันกับพ่อน้อยไปครับผม <laughs> ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ก็สี่โมงครึ่ง
ยายฟางเอามาแล้ววะ
<laughs> แม่ออกมาแล้วมันลึกลึกตึงตัง
กระจานาโมบ่
เมื่อ เมื่อใดมันสิสุกแล้ววะ
<laughs>
ลุกเลยบ่
พ่อบอกว่าสิพากินต้มไก่เอ่อต้มต้มไข่ว่าติ
รอบหน้าเราพากินต้มไข่แล้วเนี่ยมันสุกไวกัน
<laughs> มามาครับพี่น้องแฟนคลับครับผม
หือ
ทีมงานอีสานบ้านดงน้อย มากินข้าวแลงนำกันครับ
อันนี้ดอกจอกมันพี่น้องนี่
เปื่อยไว้ขนาดพี่น้องไม่ได้ปางออกมา
โอ้โห
<laughs>
มาเด้อ
เปื่อยแต่เฒ่าแล้ววะ
พี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากิน ต้มเนื้อกับแจ่วขมๆนี่สุดยอดเลย
คุณพ่ออยู่ไสก่อนคุณพ่อย่างทุ่มหน่อยบ่เฒ่า
แม่นเพื่อที่เพิ่นมาแวะเอาหอมส่งให้อยู่ให้กินมานี่ขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่นมาส่งแหนะ อิหยังล่ะซัน
เป็นไดพ่อ
เดินสดค่ะ
กรุบๆเลยเนาะครับพ่อเนาะ
แซ่บ เอ็นแก้วบัด
อิหยังเอิ้นว่าเอ็นแก้ว <laughs> ก็ถามกันมื้อเช้าคือว่าต่างคนบ่รู้จัก ฮะ
มันใหญ่โพดพี่น้องเลยบี้ออกจังหน่อย
โอ้ย ของแท้บ่เฒ่า
ติบ้านมาต้มมีหยังรู้จักว่าเป็นเอ็นแก้ว
มันเป็นมันใสคือจั่งแก้ว
พ่อใหญ่คันบ่แม่นเอาคืนเด้อติ
อืม
<laughs> ถุงใหญ่กะด้อเนาะชาย ร้อยหกสิบบาทนะ
แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
จ่อมกุ้งสิกินผู้เดียวเนาะ
อันนี้ก็ตับหวานอันนี้ก็สิเป็นต้มที่ชายเฮ็ดปรุงเพิ่มเติมครับ
เจ้าซิมเข้าไป
แม่นค่ะ
ต้มแซ่บบ่ใส่
แห้งแห้วไม่ดีเพิ่นแห้งค่อยกินตับหวานเถอะเนาะ
ต้ม
เหนียวก็ยัง นุ่มๆครับ
แถม
โอ้ยควันขึ้นห่วยๆ
เอาพ่อใหญ่น้อย
สองทุ่มเท่าใด
ตอนนี้น่ะแหม
<laughs> สองทุ่มสองทุ่มยี่สิบบ่
อืม
ต้มห้าโมงแลง
สี่โมงครึ่ง
สองทุ่มหกสิบนี่ละ
นี่
ผักกระเดามันอีหลีตัวนี้
เลาว่า
ชิมเบิ่งรสชาติ
อืมเลาว่ามันมันเลาบอกอะ
ตอนใดดิ <laughs> โอ๊ย น้ำล้น
เนาะยาย
ฮะ
พอดีมันมันแล้วว่าผักกะเดา
แม่นเลาว่าผักกะเดามัน
มันสิเป็นผักกะเดากระเฉดแม่นแหล้ว
แม่น
ป่น
กับป่นปลาเนาะ
อืม
อืม อร่อย
อ้าว ถ้ามันไม่พากันนอนดอก
เสียวๆเลยครับ
อืม
อืม เขาไม่มี
สวัสดีที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
สามสิบกีบพี่น้องนะ
เอ้า <laughs> ทำไมมันสิเสียแรงเด้อค่ะ
มี มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
อืม แนวพลอย <chuckles>
โสกันแล้วได้
ใช่ตักตอนนั้นที่ต้อง
เพิ่นจั่งใดเอ็นแก้วเขาเนาะ
น่ากินนะ แซ่บค่ะ
โอ้แจ่วหลายสะใจเลยครับมื้อนี้
บ่หลายจั่งใด ดีน้องพรเบิดขวดหนึ่ง
ขมแห้งจนได้เอาชูรสเพิ่มอีกพี่น้องบัดนี้โน่พอดีเลย
ผมค่ะ
อ๋อ
ตาฟาง
แม่สดเครื่องมา
เออ กินแหน่จ่อม ปลาจ่อม
กินแล้วคุยเข้ามาไง
ได้ปลาจ่อมมาแต่ทางใดทราย
กุ้งจ่อม
เออ จ้อยเอามาให้
ตาสมจิต
อืม
กิ๊กกับสมจิต
ไม่ต้องไปถึงประโคนชัย ก็เลยกินกุ้งจ่อม
ตอนมันแม่นแล้วทราย
ผักกะเดาค่ะกะเดา
โอ้ มีแต่บอกเลาสด เราบ่มีสอน <chuckles>
คันข้อยบ่ออกมาทันได้กินเดะ
หือ
คันข้อยบ่ออกมา
อืม
คันปลาแดกเราได้ห่อหลายเนาะทราย เราก็สิห่อจนฮอดสามทุ่ม
เขาเจ้า เขาเจ้าก็คุยกันติแม่
อื้อ
อืม
พ่อใหญ่น้อยก็สิเป็นคือ อั่น ผัดกะเพราหลานตั่ว ปลาหมึกละลาย
ว่าแล้วโซลูเอาเป็ดเทพมาลาบจะไปขึ้นมายันเจ้ากินนำไม่ได้
หือ <chuckles> ไหลรัวไหลลวง แม่ตู้มาหาเจ้าฮอดเรือนเลยอะ
อืม
พ่อน้อยเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ มื้อนั้นทรายบอกว่าทรายไปกินเป็ด เอ็ม เค เลาก็ โอ้ มิ่งมิ่งขึ้น
เจ้าเก่งจักหน่อยเบิ่งต่ำ
โอ้ ท้องห้องตัวนี้พี่น้อง
มันบ่ได้ยินเหรอ
มาฮ้องจั่งใดสองทุ่มครึ่ง <chuckles>
อืม
กินแล้วก็นอนสิบ่สมบูรณ์ได้จั่งใดเนาะ
มันสิบ่อืดบ่
<laughs> บ่ต้องพูดถึง แซ่บนำพร้อมล่ะครับ
เออดอก
นะคะ
โอ้โทรน้องแอมยังคือ
ยัง มันมาขายซุมื้อเนาะ ต่อกันสามมื้อ
โอ้ แซ่บเอ็นแก้วลืมกินหอดตับหวานเอาอีกก่อน
ไปบ้านลวกแล้วล่ะพี่น้อง
<coughs> แจ่วขม อย่างแซ่บเลยครับ
ว่าพ่อกินอิหยังที่มันมีแจ่วมีน้ำจิ้มแบบเนี้ย ข้อยกินกับอ้ายตั้มพ่อต้องเฮ็ดหลายหลาย อ้ายตั้มเป็นมนุษย์ที่กินน้ำจิ้มแบบ เอิ้นพนักงานเติมน้ำจิ้มจนทรายอยากอายอะ
บ่ครับ
อืมมันแซ่บกินด้วยแล้วเนาะลูก
ก็หวังว่า
แล้วมันแซ่บ
ไปกิน เอ็ม เค เติมน้ำจิ้มสองเทื่อบ่ทันได้อิ่มอยู่ แลกถ้วยของทรายก็พอแรงแล้ว
เออ ไปล้างมือบ่เฒ่าอ๋อม ถอยออกมาว่ามันสิเซา มันเซามันยับเข้าไป ไปเป่ามือแม่เฒ่า
ถ้าบ่ขมก็เอาผักสะเดาใส่
ส่งนั่นตั่ว อื้อ
โอ้สูตรนี้ก็แซ่บคักเด้อครับพี่น้องนี่ไม่ธรรมดาต้มเอ็นแก้วใส่กับเครื่องในแจ่วขมๆตับหวานนำ <coughs> ทางพุ่นมันจอมปลาน้อยหลายอันหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง
จ่อมกุ้ง
บอกครับคลิปนี้ก็
กุ้งกุ้งยามใดก็ยัง
ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ
ปลาน้อยปลาน้อยอยู่
ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางครับ แรงนี้กินต้มกับแจ่วขมครับต้มเนื้อ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สองทุ่มครึ่ง
ต้มเนื้อครึ่งมื้อค่ะ <chuckles>
คันซั้นมันก็บ่ได้อรรถรส